โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแชร์ การเขียนงาน คือพอดีมันจะมีแหวนตัวหนึ่งมันค่อนข้างน่าจะสนใจ ข้างในมันเป็นเหมือน channel set เหมือนเป็น semi bezel อะไรเงี้ย ไม่ใช่ channel set ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ channel set แต่มันจะเหมือน semi bezel ก็คือแบบประมาณแบบ ฝังเหมือนฝังหนีบด้านหนึ่ง แล้วอีกด้านหนึ่งเป็น micro prong เป็น micro เป็น claw set อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมันแปลกดีก็เลยอยากจะเอามาแชร์เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ทำอันนี้ก่อน ก็อันนี้ก็ไม่ต้องโชว์ก็ได้มั้ง คือเรามี main setting เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราก็กำหนดมา กำหนด ด้านข้างของแหวน คือพอดีตัวนี้เนี่ยเราจะส่งไปทำที่ไทยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ ที่ไทยเนี่ยปกติเขาอยากจะให้ add เพิ่มประมาณ 0.2 มิล จากถ้าหากว่าลูก อย่างสมมติว่าเราต้องการให้มันจบ 1.7 เราก็ต้องทำความหนา 1.9 ประมาณเนี้ย ก็พื้นๆเนาะ ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้เราก็จะกำหนดตรงกลาง ลูกค้าไม่ได้กำหนดมานะ เราก็กะกะไปอะไรเงี้ย โอเค แล้วส่วนเพชรด้านข้างเนี่ย มันก็ควรจะต้องเป็นประมาณ 2 มิลนะคะ เราว่า 2 มิล 2.5 อะไรประมาณนี้เลยมั้ง โอเค เอามันลงมานิดนึง เพราะว่ามันจะต้อง หนีบกับ เดี๋ยวเอาขึ้นไปก่อนนะ ไม่เห็นไซส์ ตอนนี้ 1.7 เราอยากจะได้ประมาณ 2.4 โอเคค่ะ เราอยากจะให้มันห่างประมาณ 0.2 มิล เนี่ยเห็นไหม ว่าเรา 0.2 มันไม่ใช่ 0.2 มิลไง มันอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ เราก็เลยไม่กล้าที่จะ ไม่อยากจะเชื่อมัน <laughs> โอเค เนี่ย แต่ถ้าว่าเราทำแบบนี้ใช่ไหม ย่อๆไปนิดนึง กะกะเอาอะไรเงี้ย มันก็จะได้ประมาณ 0.2 นะ เดี๋ยวคอยดูนะ เห็นไหม ประมาณ 0.17 อะ ตลกมากเลยอะ ไอ้ตรงเนี้ยอย่าไปเชื่อมันนะ เวลาสมมติว่าเราไปพิมพ์ตรงเนี้ยเป็นแบบ 0.2 อะไรเงี้ย มันไม่ใช่ อย่างตรงเนี้ยมันโชว์ว่าเท่าไหร่ 0.15 space 0.15 แต่เอาจริงๆ 0.21 เห็นไหม อันเนี้ย 0.2 ประมาณนี้เราชอบ เพราะฉะนั้น ทุกครั้งต้องเช็คค่ะทุกคน อย่าไว้ใจ Matrico <laughs> เนี่ย ตอนนี้ไม่ได้ละ โอเค Oh my god โอเค นี่เราอยากให้มันจบประมาณสัก 55% เลยประมาณเนี้ย เห็นไหม ขอดูแป๊บนึงว่าห่างกันเท่าไหร่ เอาจริงๆอันนี้ก็แอบกะเอานะเนี่ย โอเค 0.18 no problem ไม่มีปัญหา เพราะข้างนอกมันจะเป็น scallop setting ใช่ไหม ข้างในมันจะเป็นเหมือนแบบ semi bezel เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ ข้างในมันควรจะกินเนื้อเข้ามาประมาณสัก 0.2 มิลนะคะ เพื่อให้ความปลอดภัยนะ เพราะว่าช่างเขาจะต้องไปฝังไปอะไรอีก ตอนนี้ 0.26 นะไป ประมาณสัก 0.2 มิลนะคะ มันกินเนื้อเข้ามาประมาณสัก 0.2 ได้อยู่ ได้อยู่ 0.18 โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วตอนนี้เราจะมาทำด้านนอกเนาะ เราก็ก๊อปตัวนี้มาสิ ประมาณนี้ทุกคน โอเค โอเคค่ะ นี่ลอง ทำไมมันถึงนี่ไม่ได้ ไม่แน่ใจ โอเคค่ะ อันนี้ก็สร้างตัวร่องของมันตามแบบเดิมแบบฉบับของ Scallop Setting เนาะ ก็จะเป็นโค้งๆหน่อยประมาณนี้ ตรงกลางก็จะประมาณนี้ไม่เยอะมาก ให้มีที่ฝัง เราก็จะลากมันมาประมาณกึ่งกลางก็พอนะคะ อย่าลากลงมาถึงขนาดนี้ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตัวเพชรตัวเกอร์โดอ่ะ มันไม่มีตัวอะไรยึดเลยอ่ะ เราเคยเห็นไฟล์บางคนอ่ะ เขาลากลงมาแบบตัดมาถึงข้างล่างเนี้ย แล้วแบบ เฮ้ยเพชรมันจะเหลืออะไรเกาะวะ มันไม่เหลืออะไรเกาะเลยนะ โอเค เปลี่ยนสีนิดนึงให้มันอันนี้ได้ แล้วก็ทำตัว James Cutter เราใช้ตัวนี้นะ โอเค เราจะตัดประมาณสัก 90% ทิ้งไว้ ตอนนี้เป็น U shape cutter นะคะ ปกติ U เราจะใช้ U เลยอะก็มาประมาณกึ่งกลางเหมือนกัน เอาให้มันสูงนิดนึงเนาะ แล้วก็ให้มันแบบ ประมาณนี้ กว้าง2 โอเคค่ะ นี่น่าจะได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวขอไฮแป๊บนึง ขอ ฟิลเลตมันแป๊บหนึ่ง เพื่อความสวยงาม เอ้ย มันมีตัวนี้อีกแล้วเนี่ย ขอฟิลเลตทั้งหมดเลยนะคะ โอเค แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราตัด ก็ไปอีกด้านหนึ่งเนาะ เฮ้ย นี่ไง ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวตัวข้างในนี้เรา พอดีเราสร้างตัวตัดมาไว้ เดี๋ยวลองดู ไม่แน่ใจว่าจะตัดได้ไหมเนี่ย ได้ไหมอ่ะ มันต้องรั่วแน่ๆเลย มันถึงตัดไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ อ้าว มันก็ไม่รั่วนะ แต่มันแจ้งตรงนี้มานะ ว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่าง หายไว้ก่อน What happening? โอเค ทำไมอ่ะ เอางี้ เพราะว่ายังไงก็ต้องตัดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ก่อน แคป โอเค เออ ได้แล้ว นี่ไงมันก็จะประมาณนี้ ข้างนอก ข้างนอกข้างใน ประมาณนี้ แต่ไม่เห็นสวยเลยเนาะ เราไม่ชอบเลยอะเนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้เนาะ ข้างในเป็นแบบ เป็นเหมือน semi bezel แล้วด้านนอกเนี่ยก็จะเป็น scallop setting ประมาณนี้เลย นี่ ไม่เห็นสวยเลยอะ โอเค แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะทำ render ให้ลูกค้าดู ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย